ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอกริมสบี้เคลียร์แมนยูร่วงคาราบาวคัพรอบสอง ห้าประเด็นชำแหละทีมอโมริมยังไม่ชนะแมนยูไนเต็ดพลาดท่าตกรอบคาราบาวคัพรอบสองหลังดวลโทษพ่ายกริมสบี้ทีมลีกทู สิบเอ็ดต่อสิบสอง รวม ห้า ประเด็นร้อนทั้งเกมรับรั่วโรเตชั่นล้มเหลวและอนาคตรูเบนอโมริมกุนซือเก้าอี้สั่น แมนยูไนเต็ดพลิกนรกไม่สำเร็จแม้จะบุกไปไล่ตีเสมอกริมสบี้ได้อย่างหวุดหวิด สองต่อสอง ในเวลาปกติของการฟาดแข้งถ้วยคาราบาวคัพรอบสองเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แต่หลังดวลลูกโทษแบบมาราธอนผีแดงเป็นฝ่ายปราชัย สิบสองต่อสิบเอ็ด ยังชนะใครไม่เป็นนับตั้งแต่เริ่มซีซั่นแถมไม่พร้อมเล่นถ้วยใบนี้เช่นกันหลังจากรูเบนอโมริมระบุว่าทีมไม่พร้อมเล่นถ้วยยุโรปหลังบุกไปโดนฟูแล่มตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดแม้เกมเปิดซีซั่นที่พ่ายต่ออาร์เซนอลคารัง หนึ่งต่อศูนย์ เขาจะยืนยันว่านักเตะพร้อมชนะได้ทุกทีม หนึ่ง เจ้าบ้านไม่ธรรมดาไร้พ่ายตั้งแต่ต้นซีซั่นกริมสบี้ทีมระดับลีกทูมีผลงานน่าจับตามองไม่น้อยเนื่องจากพวกเขายังไม่แพ้เลยนับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่รวม หก นัดในทุกรายการเดอะมาริเนอร์ทีมอันดับสี่ของลีกในปัจจุบันมีแต้มตามหลังจ่าฝูงครูอเล็กซานดราแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากผลงานชนะ สาม เสมอ สอง สำหรับเกมคาราบาวคัพรอบแรกพวกเขาเปิดรังพิชิตชูบิลลี่ที่หล่นมาจากลีกวันได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง โดยแคมการ์ดเนอร์ซึ่งกดเม็ดสองให้ทีมในเกมดังกล่าวเป็นนักเตะรายเดียวที่ยังติดโผสิบเอ็ดคนแรกของรอบนี้หลังเช็คบินได้ด้านจัสตินอามาลูซอซึ่งสอยเม็ดแรกของเกมหล่นไปนั่งข้างสนามเช่นเดียวกับตัวสำรองเจสคาเบียที่ลุกมายิงเม็ดปิดกล่องในช่วงทดเวลา สอง เซชโก้ตัวจริงไมนูประเดิมเกมแรกซีซั่นใหม่รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูไนเต็ดโรเตชั่นทีมตามคาดรวมทั้งสิ้น แปด ราย เมื่อเทียบกับเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาออกไปเสมอกับฟูแล่ม หนึ่งต่อหนึ่ง เบนจามินเชสโก้กองหน้าตัวใหม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรก ขณะที่คอบบี้ไมนูประเดิมสนามเกมแรกของซีซั่นใหม่เช่นกัน อีกทั้งอ็องเดร โอนาน่าได้กลับมาเฝ้าเสาหลังหล่นเป็นตัวสำรองในสองเกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ดีฮอยลุนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกตามเคยเช่นเดียวกับเลนี่ โยโรและลุค ชอว์ที่ได้พักในเกมนี้ ส่วนดิเอโกเลออนนักเตะใหม่อีกรายมีชื่อนั่งข้างสนามกับทีมเป็นเกมแรก โดยผีแดงใส่ชื่อนายทวารเป็นตัวสำรองพร้อมกันทั้งสองรายสำหรับ สาม นักเตะที่ยึดตำแหน่งตัวจริงได้ประกอบไปด้วยมาตูสคุนยาและ สอง วิงแบ็กอามัดเดียโลกับแพทริค ดอร์กู โดยที่แฮร์รี่ แม็คไกวร์ได้สวมปลอกแขนกัปตันแทนบรูโน่ แฟร์นันด์ที่นั่งอยู่ในซุ้ม สาม หลังสามโดนสองตุง เปิดฉากการฟาดเกือกขึ้นมาก็เริ่มส่อเค้าลางแล้วว่าแมนยูไนเต็ดไม่แคล้วเจอกับเกมที่ลำบากแน่ เมื่อกริมสบี้ไม่ได้เกรงพิษสงของผีแดงเอาซะเลย และเป็นฝ่ายเดินหน้าบุกใส่สร้างปัญหาให้อาคันตุกะอย่างน่าดูชม ชนิดที่พวกเขาไม่น่าจะเป็นทีมระดับดิวิชั่นสี่ด้วยซ้ำ และในที่สุดนาทีที่ ยี่สิบสอง แมนยูไนเต็ดก็โดนทะลวงประตูจนได้จากการทำเสียบอลในแดนกลางของอามัดก่อนที่ดาราเบิร์นจะตักยาวข้ามฟากไปทางซ้ายให้ชาเวอร์นำซัดมุมแคบตุงตาข่ายโดยที่ไทเลอร์เฟรดิกสันเข้าบล็อกได้อย่างเลวร้ายส่งผลให้เจ้าบ้านนำหนึ่งต่อศูนย์ นับจากนั้นเกมของทีมเยือนก็ยังไม่ดีขึ้นกระทั่งนาทีที่ สามสิบ โอนาน่าออกมาชกบอลโด่งพลาดจนโดนไทเลวอร์เรนจิ้มเผาขนไม่เหลือเป็นสกอร์สองต่อศูนย์ของกริมสบี้โดยนาทีก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดเกือบเสียประตูด้วยซ้ำแต่โชคดีที่ท่านเป่าตาไวเนื่องจากคาเมรอนการ์ดเนอร์ทำแฮนด์บอลก่อนสอยตะข่ายได้สำเร็จแน่นอนว่าผีแดงมีโอกาสเช็คบิลเช่นกันแต่เกมของเจ้าบ้านแลดูเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าจึงรับมือกับทีมดังจากลีกสูงสุดได้ไม่ลำบากแถมจังหวะบุกแต่ละครั้งของพวกเขาได้ลุ้นตลอดเนื่องจากปีศาจแดงเล่นในระบบหลังสามซึ่งเปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้โจมตีบ่อยครั้งครบ สี่สิบห้า นาทีแรกแมนยูไนเต็ดครองบอลเหนือกว่า หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และได้ส่องยิงมากกว่า สิบต่อหก ครั้งรวมทั้งส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า สี่ต่อสาม ครั้งแต่มันไม่มีประโยชน์ในเมื่อพวกเขาเสียประตูไปแล้วถึง สอง เม็ดจากเกมรับที่หละหลวมและเกมรุกที่ไร้ประสิทธิภาพ สี่ ตกรอบหน้าช็อกซ้ำรอยยุคฟานเก่าแม้เกมในครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดจะเล่นกันได้ดีขึ้นและไล่ตีเสมอ สองต่อสอง ได้แบบจวนเจียนจากลูกโขกของแม็กควายในนาทีที่ แปดสิบเก้า หลังไบรอันเอมเบโมจุดประกายความหวังให้ทีมได้ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แต่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็พ่ายการดวลลูกโทษให้เจ้าบ้านซึ่งในจังหวะแบบนี้ไม่อาจตำหนิใครได้เนื่องจากสถานการณ์กดดันหนักแถมผีแดงต้องเป็นฝ่ายไล่ยิงทีหลังเพื่อตีเสมอด้วยแม้อันที่จริงพวกเขาจะได้เปรียบแล้วแต่มาเตอุสคุนย่าซัดพลาดปิดจ็อบไม่ได้กระทั่งในที่สุดเอมเบโมกดไปชนคานแม้ในช่วงแรกเขาจะสังหารตุงตาข่ายกระนั้นก็ดีจากสกอร์ที่เป็นรองก่อน สองต่อศูนย์ แต่ตามตีเสมอได้ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดทำได้ดีเกินคาดเช่นกันเนื่องจากรูปเกมในครึ่งแรกไม่มีวี่แววเลยว่าพวกเขาจะโกงความตายได้แต่หลังเปลี่ยนตัวสำรองลงสนามผีแดงเอาตัวรอดได้สำเร็จก่อนกระเด็นตกรอบด้วยการดวลลูกโทษตัดสินหลังโม่เกือกกันครบ เก้าสิบ นาทีแมนยูไนเต็ดทีมที่มีมูลค่า เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านปอนด์เหนือกว่ากริมสบี้ที่มีมูลค่าขุมกำลัง สามจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ทุกด้านทั้งการครองบอล เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสสับไกล ยี่สิบแปด ต่อ สิบ ครั้งรวมทั้งการส่งบอลเข้ากรอบ เก้าต่อ สี่ ครั้งซึ่งหากจะมองถึงสาเหตุที่ทีมของอาโมริมร่วงตกรอบด้วยฝีเกือกของทีมรองบอลก็ต้องบอกว่าพวกเขาสมควรซักซ้อมจังหวะการคลำเป้าให้มีความเฉียบขาดมากกว่าที่เป็นอยู่ หลังอำลาถ้วยใบนี้ตั้งแต่รอบรองแมนยูไนเต็ดสร้างผลงานเลวร้ายซ้ำรอยยุคของหลุยส์ฟานเกาที่ออกไปพ่ายต่อ เอ็ม เค ดอนส์ในรอบนี้ของรายการนี้เช่นกันแต่เป็นผลลัพธ์ที่น่าขายหน้ายิ่งกว่าจากสกอร์ สี่ต่อศูนย์ เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสิบสี่ ทั้งทั้งที่ไลน์อัพทีมชุดนั้นของผีแดงมีดาวดังลงสนามหลายรายทั้งดาบิดเดยา ชินจิคางาวะ จอห์นนี่ อีแวนส์ แดนนี่เวลเบก และฮาเวียร์ เอนันเดส ชิชาริโต ห้า สิ่งที่อาจเกิดขึ้นตามมา หลังเพิ่มสถิติการคุมทีมที่เลวร้ายอย่างไม่เลิกรา อโมริมน่าจะกดดันอย่างหนักอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะการพาทีมพ่ายให้กับคู่แข่งระดับลีกทู ด้วยเหตุนี้ผลลัพธ์ที่จะตามมาย่อมมีอีกมากมาย โดยอันดับแรกย่อมหนีไม่พ้นกระแสข่าวการปลดกุนซือโปรตุเกสออกจากตำแหน่ง เนื่องจากผ่านมาถึงวันนี้ ผีแดงของเขาไม่มีพัฒนาการของการคว้าผลลัพธ์เอาซะเลย อย่างไรก็ดีหากอโมริมยังได้รับการสนับสนุนจากบอร์ด สิ่งที่อาจเกิดขึ้นตามมาก็คือการพยายามปิดดีลเซนเนอร์ลัมเมนในทวารทีมรอยัลอันเวิร์ปเพื่อนำมาแก้ปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตู เนื่องจากโอนาน่ายังเล่นพลาดจนทีมเสียประตูที่สองของเกมนี้ แม้เขาจะโชคร้ายที่เซฟลูกโทษพาทีมเข้ารอบไม่สำเร็จ ทั้งทั้งที่ปัดลูกยิงได้หลายหน แต่บอลยังหลุดเข้าประตูนอกจากนี้หลังตกรอบคาราบาวครับผีแดงเหลือรายการให้เล่นในซีซั่นนี้ตั้งแต่ไก่โหแค่สองรายการเท่านั้น คือพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ ครับ ซึ่งยังไม่แน่ว่าทีมจะมีผลงานที่ดีหรือเปล่า แม้นักเตะจะเหนื่อยกันน้อยลง และมีเวลาฟิตซ้อมกันมากขึ้น เนื่องจากไม่มีคิวลงเล่นเกมมิดวีคอีกต่อไปแล้ว ทั้งๆที่ซีซั่นเพิ่งเริ่มออกสตาร์ทเท่านั้นขณะเดียวกันที่ต้องจับตามองต่อไปคือพวกเขาจะชนะเกมแรกของซีซั่นได้เมื่อไหร่ โดยเกมต่อไปผีแดงจะกลับไปเล่นศึกพรีเมียร์ลีกต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ ทีมน้องใหม่ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ ซึ่งถือเป็นเกมสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะหากทีมของอโมริมยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นต่อไป นัดหน้าผีแดงจะต้องทำศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้ที่เอทิฮัดสเตเดียม ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเกมที่ยากมหันต์ต่อการพยายามเก็บหนึ่งแต้มกลับรัง แถมนัดต่อไปพวกเขาจะต้องเปิดรังบู๊กับเชลซีตามมาด้วย ดูแววแล้วขาเก้าอี้ของอาโมริมกำลังสั่นคลอนมากขึ้นทุกทีในเมื่อเขาทำงานได้ไม่เข้าเป้า อย่างที่บอร์ดตั้งความหวังเอาไว้ และบางทีทางที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหาคือการตะเพิดนายใหญ่วัย สี่สิบ ปี เพื่อหากุนซือคนใหม่ พาทีมลงสนามในระบบ สี่ สอง สอง ในเมื่ออดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนไม่มีความยืดหยุ่น และอ่านปัญหาไม่ขาดว่าลูกทีมไม่พร้อมเล่นระบบหลังสาม ซึ่งรังแต่จะทำให้เกมรับเสียประตูง่าย จนนักเตะต้องพากันห่วงหน้าพะวงหลังอย่างที่เห็นกันทุกนัด กริมสบี้พบแมนยู โอนาน่าสอบตก แม็กควายพอได้ ตัดเกรดแข้งผีเกมคาราบาวครับ แมนยูไนเต็ดพ่ายกริมสบี้ทีมลีกทูตกรอบคาราบาวครับ รอบสองหลังเสมอ สองต่อสอง และดวลโทษพ่าย สิบเอ็ดต่อสิบสอง พร้อมตัดเกรดนักเตะแต่ละคนทั้งโอนาน่าที่สอบตกและแม็กควายที่โขกตีเสมอ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อ็องเดโอนาน่า สามคะแนนสุดจะบรรยายจริงๆ จังหวะเสียประตูแรกก็ไม่ได้ห่างตัว ส่วนลูกสองเป็นความผิดพลาดของตัวเองเต็มๆ ที่ออกมาปกป้องลูกเตะมุมไม่ดี ขณะที่ในช่วงดวลจุดโทษก็น่าจะเซฟได้สัก สองถึงสาม ลูก แต่มือไม่แข็งพอ ไทเลอร์เฟริกสัน สี่จุดห้า คะแนน ถือเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของทีมนัดนี้ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะขาดประสบการณ์ โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูแรก ซึ่งเจ้าตัวเข้ากดดันตัวจบสกอร์ของกริมสบี้ช้าไป แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีม หกจุดห้า คะแนน เกมรับค่อนข้างหลวมแต่ก็ยังเป็นตัวทีเด็ดช่วงท้ายเกมเหมือนเดิม โดยการโขกทำประตูตีเสมอ สองต่อสอง ในนาทีที่ แปดสิบเก้า แถมยิงไม่พลาดในช่วงดวลเป้า เอเดนเฮฟเว่น ห้า คะแนน ขาดความนิ่งการเล่นไม่ชัวร์เหมือนเคย ดิโก้ดาโล สี่ คะแนน แย่ทั้งรับและรุกจังหวะเสียประตูแรกก็ปล่อยพื้นที่รับผิดชอบของตัวเองโล่งเกินไป ส่วนเกมรุกก็ไม่มีทีเด็ดอะไร คอบบี้ไมนู หก คะแนน อาจไม่ถึงกับดีแต่ก็ถือว่าดีกว่าทุกคนในแดนกลางแถมเป็นคนผ่านบอลให้เอเบโมเข้าไปยิงประตูตีไข่แตก มานูเอล อูการ์เต้ สี่ คะแนน เต็มไปด้วยจังหวะผิดพลาดไม่แปลกใจที่โดนเปลี่ยนออกหลังจบครึ่งแรก แพทริค ดอร์กู สี่ คะแนน เป็นอีกคนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก ลูกครอสไม่ได้เรื่อง เกมรับก็ไม่ดี แถมมีจังหวะฟาวล์ที่ไม่จำเป็น อามาเดียโล ห้า คะแนน พริ้วดีดูมีความพยายาม แต่ติดโชว์มากเกินไป เก็บบอลไว้กับตัวนาน ทำให้ทีมเสียโอกาสมาตูสคุนย่า สี่จุดห้า คะแนน น่าจะสร้างความแตกต่างได้มากกว่านี้ ทั้งที่เจอคู่แข่งอ่อน แถมยิงจุดโทษไม่เข้า ถือเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัว เบนจามินเชสโก้ ห้าจุดห้า คะแนน มีโอกาสจบสกอร์สวย สองถึงสาม ครั้งแต่ก็ไม่คมพอ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยิงได้เยือกเย็นในช่วงดวลจุดโทษ ตัวสำรองที่ได้ลงเล่นไบรอันเอเบโมแทนดอกูนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ลงไปพร้อมกับความมุ่งมั่นแถมทำประตูจุดประกายช่วยทีมไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง แต่น่าเสียดายที่ยิงไม่เข้าในช่วงดวลจุดโทษ ซึ่งทำให้ปีศาจแดงกระเด็นตกรอบทันที บรูโน่ แฟร์นันด์แทนเฟลิกสันนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ยิงไม่พลาดทั้งสองครั้งในช่วงดวลจุดโทษ มัตไทเดลิกแทนโอกาเต้นาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ไม่พลาดในการยิงจุดโทษช่วงดวลเป้าเมสันเมาส์แทนเฮฟเว่นนาทีที่ หกสิบห้า หกจุดห้า คะแนน เป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้แม็กควายโขกประตูตีเสมอ สองต่อสอง แถมยิงได้เยี่ยมในช่วงดวลจุดโทษ โจชัวเซิร์กซีแทนอามัดนาทีที่ แปดสิบสอง ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่ยิงได้ดีในช่วงดวลจุดโทษ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ